ถ่ายวีดีโอ นอนนานอนนา อ่ะเดียว ดูกล้องดิ นอนนา วันนี้พวกเราพากันมาเก็บพริกนะครับ โอ้พริก ตอนปลูก บอกว่าโลละสี่สิบห้าสิบ
สิบห้า
พอปลูกเสร็จเหลือโลละสิบสองบาท จะทำยังไงเนี่ย ช่วยช่วยเศรษฐ จะช่วยชาวเกษตรกรยังไงนะครับ ปลูกพริกไม่ได้กำไรเลย ขาดทุนทุกปี ลูกหลานก็ไม่มีตังค์ไปโรงเรียน เปิดเทอมแล้วต้องใช้ตังค์ พริกขายไม่ได้ราคาเลย พูดอะไรสักหน่อยสิทำยังไงถึงพริกจะได้ราคา
ฮะ
พูดอะไรสักหน่อยสิ
เก็บพริกแล้วนะคะ มาดิ
พริกไม่มีราคาเลย
มันมีราคาเลย
จะทำยังไง
ทำได้
ทำไมรับซื้อถูกจัง
ซื้อถูกจัง
ฝากด้วยนะครับ
ฝากไว้ครับ
ปรับปรุงราคาพริกหน่อย
ฝากพริกหน่อย
เนี่ยร้อนก็ร้อนนะเนี่ย สวัสดีครับ
ดีครับ